สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้เดินทางมารีวิวที่นา นะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับเทศบาลตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่นาแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ นะครับ ราคาขาย โอ้บอกแล้วอย่าตกใจนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นที่นาเนี่ยราคาถูกมากๆนะครับ ที่นาเนื้อที่ สิบ ไร่ขายไร่ละ หนึ่งแสน บาท นะครับ หนึ่งแสน บาทโอ้ราคานี้ นะคุณณัฐพลบอกนะครับบอกถูกหรือไม่ นะครับถูกต้องครับ <laughs> ราคานี้จริงๆนะครับ ไร่ละ หนึ่งแสน บาทนะครับราคาเนี่ยเป็นกันเองที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ บอกเลยครับว่าที่นาแปลงนี้เนี่ย นะครับราคาถูกที่สุดนะครับในเวิร์กนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยอยากขายจริงๆนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลของ นะครับตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับเนื้อที่ สิบ ไร่ขายไร่ละ หนึ่งแสน บาทโอ้ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับเพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ ที่นาแปลงนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับที่นาแปลงนี้ นะก็จะมีถนนนะครับสาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่งก็เกษตรกรนะครับใช้ เกี่ยวกับการใช้ยวดยานพาหนะนะครับในการที่จะมาทำนา นะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างเคียงก็นี่ครับปลูกอ้อยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นี่สามารถปลูกอ้อยได้นะครับ แล้วก็ทำนาได้นะครับ นาก็โอ้โหอลังการงานสร้างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูต่อสั่งนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ถนนสาธารณประโยชน์แล้วก็ถนนเส้นนี้เนี่ย นะครับเป็นถนนที่จะเข้าไปที่นาแปลงนี้ นะครับเป็นถนนใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ เนี่ยเข้าไป นะครับประมาณสักสิบห้าเมตรนะครับ ก็จะไปถึงที่นานู่นเลยครับมอเตอร์ไซค์จอด นะครับเทอร์เรอร์อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ก็จะเป็นเขตของที่นานะครับ ถ้ามาดูที่นาแปลงนี้เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับเนี่ยก็จะเห็นต้นตาล นะครับต้นตาล อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของเขตเทศบาลนะครับตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับเป็นพื้นที่ นะครับสิบไร่ไม่น้อยจนเกินไปไม่เล็กจนเกินไป นะครับราคาต่อไร่นี่หนึ่งแสนบาทโอ้โห ที่นาเขาขายกันอยู่ที่ขั้นต่ำก็หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับหมื่นแปดหรือไม่ก็สอง สองแสนนะครับ แต่แปลงนี้นี่ นะครับขายกันแบบถูกๆนะครับต้องการอยากจะขายจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับอาณาเขตของที่ที่นาแปลงนี้เนี่ยนะครับอยู่เนี่ยตรงต้นตาลนี่แหละ นะครับ แล้วก็ยาวมานี่เลยครับเดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่นะครับตรงนี้ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยครับไปนู่นนะครับ อีกเป็นลักษณะเป็นสอง นะครับเป็นสองแปลงนะครับยาวๆ แล้วก็ไปถึงต้นยูคานู่นเลยครับ แล้วก็ไปทางทิศใต้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คันนาตรงนี้ก็จะเป็นกลาง นะเป็นตรงกลาง ระหว่างนานะครับแปลงนี้ นะครับเนื้อที่สิบไร่นะครับ ส่วนการเดินทางเนี่ยนะครับ ห่างจากเขตเทศบาล นะครับอำเภอกระสัง นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ มาถึงที่นาแปลงนี้เนี่ยนะครับ ระยะทางก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากนะครับสำนักงานเทศบาล ตำบลหนองเต็งนะครับมาที่ที่นาแปลงนี้นะครับ ระยะทางก็ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ถ้าพูดแบบภาษาบ้านเราคือสามกิโลครึ่ง <laughs> นะครับ สามจุดห้า กิโลเมตรถือว่าไม่ไกลนะครับ แล้วก็ห่างจากสถานีรถไฟ นะครับหนองเต็ง นะครับมาที่นี่ก็ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่งสถานีรถไฟนี้ก็นะครับโอ้โห ครับมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็สถานีลำชี แล้วก็สถานีหนองเต็งนะครับ แล้วก็ไปที่สถานีนะครับอำเภอกระสังนะครับแล้วก็เข้าไปนะครับที่สถานีรถไฟ นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะฉะนั้นนี่การรถไฟประเทศไทยตรงนี้ นะครับสะดวกสบายเหลือเกินนะครับ จากจะขี่รถไฟนั่งรถไฟก็ตรงนี้เลยครับเนี่ย แล้วก็ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินสายสองสองหกนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับเข้ามาที่นี่เนี่ย นะครับระยะห่างก็ประมาณสามกิโลเมตรนะครับ พอออกมาจากถนนทางหลวงแผ่นดินเนี่ย นะครับ สายสองสองหก นะครับสุรินทร์นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์บุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับก็มาที่นี่ประมาณสามกิโลเมตรนะครับ พอมาก็จะเข้ามาที่ถนน นะครับทางถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้อีกเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเนี่ยตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นรวมแล้วนะครับ จาก ทางหลวงแผ่นดินสองสองหกมาที่นี่สามกิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าแยกมาอีกตรงนี้จากถนน ทางหลวงชนบทนะครับมานี่ก็นะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ นี่ครับ ต่อสั่งที่ เกี่ยวข้าวไปได้ประมาณสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โอ้รับรองว่าอลังการงานสร้างนะครับ เป็น นะครับเป็นที่นาที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับเกี่ยวกับการทำนา นะครับ แล้วก็ถามว่าตรงนี้ นะครับ น้ำท่วมหรือไม่นะครับ บอกได้อย่างมั่นใจครับว่าไม่เคยท่วมนะครับ รับรองล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยตอซัง นะครับ เพิ่งเก็บเกี่ยวไปแล้วก็มีตอซังขึ้นมาเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยโอ้โหชัดเจนเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่นา เนื้อที่ประมาณบวกลบแล้วประมาณสักสิบไร่เนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยใช่เลยนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เป็นนสสี่จนะครับโฉนดครุฑแดง นะครับพร้อมโอน นะครับ เนื้อที่สิบไร่ขายไร่ละหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทโอ้ฟังไม่ผิดนะครับ ราคานี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มาก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อมาครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังนะครับเจ้าของที่นา นะซึ่งก็เป็นคุณครูนะครับ คุณครูฝากขายนะครับ เนื่องจากท่านก็ปลดเกษียณแล้วนะครับ อายุก็มากแล้วนะต้องการพักผ่อนนะครับ ก็เลยฝากขายนะครับ เนื้อที่สิบไร่ไร่ละหนึ่งแสนบาท ราคาเนี่ยถามว่าหนึ่งแสนบาทเนี่ยคุณณัฐพลต่อรองได้ไหมได้ครับ โอ้โห นะครับ ราคานี้ยังมีการต่อรองได้ด้วยนะครับ เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงเลยนะครับ แล้วก็สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ